เก็บกระเป๋าเดินทาง เตรียมตัวเดินทางไกล อยากจะพักกายใจ ที่มันเหนื่อยล้า
ตอนนี้ผมอยู่ที่ อาหารเช้าสีดารีสอร์ท ซึ่งสถานที่แห่งนี้ต้องบอกว่าสวยงามบรรยากาศดีมากๆนะครับ ตรงที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ก็อยู่ริมลำธาร ไหลผ่านใจกลาง รีสอร์ทแห่งนี้
หลีกหนีเรื่องราวมากมายวุ่นวายฉันพอแล้ว ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว Just have me and you baby me and you
อีกจุดหนึ่งนะครับของลำธารหากได้มาเที่ยวไม่พลาดที่จะมายืนถ่ายรูป ไปกับ ลำธารสายน้ำที่ไหลผ่านสีดารีสอร์ทแห่งนี้นะครับ
นอนดูแสงลำไร ขอบดาวบนท้องฟ้า เมื่อหันมองตา บอกรักจากหัวใจ ลมเย็นโชยพัดมา อาจจะหนาวจนหัวใจสั่นไหวแต่ว่าฉันอุ่นใจ ก็เพราะฉันมีเธอ ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว หลีกหนีเรื่องราวมากมายวุ่นวายฉันพอแล้ว ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว Just have me and you baby me and you
เมื่อคืนนี้ฝนตกแล้วก็ช่วงเช้าๆนี้ก็บรรยากาศต้องบอกว่าสดชื่นมากนะครับ
ค่ำคืนที่ฉันมีเธอ เธออยู่ตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้ เวลาทุกวินาที เธออยู่ตรงนี้ เธออยู่ตรงนี้ เวลาผ่านพ้นเป็นปี เธออยู่ตรงนี้ คงอยู่ตรงนี้ แม้ตอนกิน เค เอฟ ซี เธออยู่ตรงนี้ คงอยู่ตรงนี้ ก็ขอแค่เราได้ไปด้วยกันก็พอแล้ว หลีกหนีเรื่องราวมากมายวุ่นวาย